ขอเสนอเครื่องพ่นลม BYZON MDB ขนาด ยี่สิบ และ ยี่สิบหก ลิตร คาบูเป็นแบบลูกลอยช่วยในการประหยัดน้ำมัน อัตราการไหลของน้ำมันไม่มีสะดุด คันเกียร์สามารถปรับระดับได้แข็งแรงทนทาน ตัวถังทนต่อการกัดกร่อนสารเคมีได้เป็นอย่างดี แผ่นรองหลังช่วยซับแรงกดทับป้องกันการเจ็บหลัง ลิ้นและรางเป็นแบบสแตนเลส เมล็ดไหลลื่นเร็วต่อเนื่อง พิเศษรุ่นนี้มีสปริงรองหลังลดการสั่นสะเทือนได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นพ่นลม หรือพ่นปุ๋ย และพ่นเมล็ด เครื่องพ่นลม BYZON กล้ารับประกัน ไม่ดี ไม่ขาย